มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ข่าวดีที่สุดของวานนี้ที่ผ่านมา เมื่อเวลาประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆ กองทัพไทยเราประกาศชัยอย่างยิ่งใหญ่ ธงไตรรงค์ของเราได้โบกสะบัดเหนือปราสาทคนาเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือการทวงคืนสมบัติของชาติที่สมศักดิ์ศรีที่สุด ในขณะที่ทหารไทยบุกตะลุยเข้าไป ทหารกัมพูชาของฮุนเซน แตกพ่ายหนีหัวซุกหัวซุน จากที่เคยปากเก่ง ตอนนี้แตกกระเจิงไม่เป็นท่า แต่งานนี้ไม่ได้มาง่ายๆ มันแลกมาด้วยเลือดเนื้อของวีรชน และความอำมหิตของฮุนเซนที่โลกต้องตะลึง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องผืนแผ่นดินไทยที่ปราสาทคนา ที่เราเพิ่งทวงคืนมาได้สดๆร้อนๆอย่างน่าภาคภูมิใจครับ พี่น้องครับ ชัยชนะที่ปราสาทคนาครั้งนี้ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย และไม่ได้มาง่ายๆครับ มันคือชัยชนะที่แลกมาด้วยเลือดจริงๆ ก่อนที่เราจะปักธงไทยลงไปได้ ทหารกล้าของเราต้องบุกตะลุยฝ่าดงกับระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ที่ฝ่ายกัมพูชาแอบลอบฝังใหม่เต็มพื้นที่เพื่อสกัดเรา หลังจากที่ทหารไทยเรายึดหมู่บ้านหนองย่าแก้วคืนมาได้ ปรากฏว่าตอนเคลียร์พื้นที่เราเจอทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบ พี เอ็ม เอ็น ทู จำนวนสองลูก สภาพใหม่เอี่ยมพร้อมใช้งานเลยครับ นี่มันหลักฐานชัดๆว่าฮุนเซนเล่นสกปรก แอบเอาของต้องห้ามตามสนธิสัญญาออตตาวามาใช้ หวังจะเอากันให้ขาขาด แต่ทหารไทยเราใจสู้ครับ กองกำลังเก็บกู้ของเราต้องทำงานแข่งกับเวลาทั้งคืน ตรวจเก็บทำลายระเบิดเหล่านี้ เพื่อให้ทางสะดวกปลอดภัย ก่อนจะเดินหน้าบุกเข้ายึดตัวปราสาทคนาได้สำเร็จ ความยากลำบากยังไม่หมดแค่นั้นครับ ทหารไทยเราต้องกัดฟันสู้ท่ามกลางพายุจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ฝ่ายกัมพูชาระดมยิงใส่อย่างบ้าคลั่ง กองทัพรายงานตัวเลขออกมาว่าเมื่อวาน ฝ่ายโน้นยิงจรวดหลายลำกล้องแบบไม่ยั้ง รวมทุกพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้ง คิดเป็นจำนวนลูกจรวดกว่า ห้าพัน นัด ที่ตกลงมาในฝั่งไทย พี่น้องนึกภาพตามนะครับ เสียงหวีดของจรวดดังสนั่นหวั่นไหว ฝนเหล็กตกใส่หัวไม่ยั้ง ฮุนเซนสั่งยิงแบบหว่านแห เหมือนหว่านข้าวสาร ไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ไม่สนว่าตรงนั้นจะมีทหารหรือชาวบ้าน ขอแค่ให้ระเบิดลงฝั่งไทยไว้ก่อน แต่นี่แหละครับ คือความต่างชั้น ทหารราบของเราไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว เราฝ่าฝนเหล็กเหล่านั้นเข้าไป ชิงพื้นที่สุดท้ายคืนมา จนสามารถควบคุมพื้นที่ปราสาทคนาได้อย่างสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัยชนะครั้งนี้คือหมุดหมายสำคัญครับ เพราะปราสาทคนาคือหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สุดท้ายที่กัมพูชายึดกุมไว้ในการรบครั้งก่อน ตอนนี้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว นั้นก็ไม่เหลือมือให้เขาเกาะละครับ สิ่งสำคัญ พี่น้องต้องตระหนักนะครับว่าการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้ง รวมกว่า ห้าพัน นัดเนี่ย มันไม่ใช่การรบปกติครับ มันคือการสาดกระสุนแบบคนเสียสติ หวังจะให้โดนบ้านเรือนประชาชนไทยในแนวหลัง เจตนาคือการฆ่าไม่เลือกหน้า ซึ่งผิดกฎหมายสงครามชัดเจนครับ แต่ทหารไทยเราใจนิ่งดังภูเขา ทนรับแรงกดดันมหาศาลนี้ แล้วสวนกลับจนข้าศึกเงียบเสียงไปเองครับ
สิ่งที่กองทัพฮุนเซนทำนี่มันไม่ใช่วิธีการรบของกองทัพที่มีเกียรติครับ นี่มันคือวิธีของโจรชัดๆ หลักฐานพวกนี้ทั้งการยิงพลเรือน การใช้โล่มนุษย์ การวางระเบิดใหม่ มันครบองค์ประกอบอาชญากรรมสงครามทุกข้อ ฮุนเซนในสายตาโลกตอนนี้ ไม่ใช่ผู้นำประเทศแล้วครับ แต่เป็นผู้นำที่หน้ามืดตามัว จนยอมทำทุกอย่างแม้แต่เรื่องผิดมนุษยธรรม พอสู้ในสนามรบไม่ได้ ก็เข้าสู่เดิมครับ ขี้แพ้ชวนตี เมื่อสถานการณ์เริ่มชัดเจนว่ากัมพูชาเพลี่ยงพล้ำฮุนเซนก็งัดแผนสุดท้ายออกมา คือการเล่นบทเหยื่อโยนความผิดให้ไทย อยู่ดีๆ ทางการกัมพูชาก็ออกมาเปิดเผยตัวเลขว่า ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไป หกสิบเอ็ด นาย ซึ่งตรงกับที่ไทยประเมินเป๊ะ ปกติเขาปิดข่าวเงียบกริบ แต่รอบนี้ยอมบอกเพื่อจะตะแบงว่า ดูสิ ไทยฆ่าเรือกัมพูชาตั้งเยอะ ไทยโหดร้าย หวังพลิกบทบาทจากผู้รุกรานให้กลายเป็นผู้ถูกกระทำ แถมยังมีการปล่อยข่าวลวงโลกอีกว่า ไทยยิงถล่มปราสาทตาควาย และปราสาทพระวิหารจนพังยับเยิน หวังจะดึงยูเนสโกมาประณามไทย แต่ความจริงคืออะไรครับ ไทยเราแม่นยำระดับจับวาง กองทัพไทยยืนยันชัดเจนว่าเราเล็งเป้าหมายทางทหารเท่านั้น เราไม่ได้ยิงตัวปราสาท แต่เรายิงกระเช้าไฟฟ้าและฐานทหารที่พวกมันสร้างไว้ขนอาวุธขึ้นเนิน สามห้าศูนย์ ต่างหาก เอฟ สิบหก เราหยอดระเบิดลงไปตูมเดียวพังเรียบ แต่ตัวปราสาทปลอดภัยดี นี่แหละครับ ความต่างระหว่างกองทัพที่มีอารยธรรม กับกองโจรที่ชอบอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์บังหน้า แล้วไอ้เรื่องที่ไปฟ้องยูเนสโกว่าไทยยิงปราสาทตาควายพังเนี่ย ผมบอกเลยว่า ตลกครับ ความจริงคือ พวกคุณนั่นแหละที่เอามรดกโลกมาทำเป็นฐานทัพ สร้างกระเช้าไฟฟ้าขนอาวุธขึ้นไปบนเนิน สามห้าศูนย์ เพื่อใช้ปราสาทเป็นโล่บังหน้า สิ่งที่ฐานไทยทำลาย คือกระเช้าขนอาวุธ และฐานทหารครับ ไม่ที่ตัวปราสาท เลิกใช้วิธีสกปรกเอาของสูงมาบังความชั่วของตัวเองได้แล้วครับ ภาพที่น่าสมเพชที่สุด คือสภาพกองทัพกัมพูชาตอนแตกพ่ายครับ มีรายงานจากชาวบ้านในพื้นที่ว่า ทหารของฮุนเซนหนีตายกันโอลหม่าน ถึงขั้นถอดเครื่องแบบทหารทิ้ง แล้วปลอมตัวเป็นชาวบ้านเพื่อเอาตัวรอด นี่แสดงให้เห็นถึงขวัญกำลังใจของฝั่งโน้นมันกลวงแค่ไหน รบเพื่อเผด็จการมันไม่มีใจหรอกครับ ต่างจากทหารไทยที่รบเพื่อแผ่นดินแม่ ใจมันคนละชั้นกันครับ แต่ชัยชนะที่ปราสาทคนาและสมรภูมิอื่นๆ แลกมาด้วยความสูญเสียที่บีบหัวใจคนไทยทั้งชาติครับ เราต้องสูญเสียทหารกล้าไปถึง สี่ นาย และบาดเจ็บอีก หกสิบแปด นาย สันติขอใช้โอกาสนี้ให้พี่น้องร่วมไว้อาลัยแก่วีรชนทั้ง สี่ ท่านครับ เลือดทุกหยดที่หลั่งลงผืนดินไทย จะถูกจารึกไว้ชั่วลูกชั่วหลาน
สุดท้ายฮุนเซนอาจจะคิดว่าสงครามจบแล้วก็จบกัน แต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิมครับ หลักฐานการใช้โล่มนุษย์ การวางกับระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ใหม่ และการยิงถล่มพลเรือน ทั้งหมดนี้ถูกบันทึกไว้หมดแล้ว กองทัพไทยประสานงานกับนานาชาติ เตรียมเช็คบิลฮุนเซน ในฐานะอาชญากรสงคราม คุกศาลโลกกำลังเปิดประตูต้อนรับอยู่ครับ บทสรุปของเรื่องนี้ชัดเจนครับ ความถ่อยไม่มีวันชนะเกียรติยศได้ กองทัพไทยพิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า เราเหนือกว่ากัมพูชาทุกด้าน ทั้งฝีมือการรบ ยุทธวิธี และที่สำคัญที่สุดคือหัวใจ
เราสู้แบบลูกผู้ชาย เราไม่ยิงมั่ว เราไม่ใช้โล่มนุษย์ เราสู้ด้วยเกียรติของทหารไทย ส่วนฮุนเซน เตรียมตัวนับถอยหลังสู่จุดจบได้เลย เพราะสิ่งที่รออยู่ไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือกระบวนการยุติธรรมระหว่างประเทศที่จะเข้ามาเช็คบิลเขาในฐานะอาชญากรสงคราม สุดท้ายนี้ธงชาติไทยจะโบกสะบัดเหนือปราสาทคนาและทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทยตลอดไป ไม่มีใครหน้าไหนมาแย่งไปได้ คนไทยภูมิใจในกองทัพของเราเถอะครับ เรามีรั้วของชาติที่เข้มแข็งที่สุดคอยปกป้องเราอยู่ สรุป สี่ ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง. ชัยชนะเบ็ดเสร็จ ทัพไทยยึดคืนปราสาทคนาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าศึกแตกพ่ายไม่เป็นท่า สอง. ฮุนเซนเล่นสกปรก ใช้ทั้งระเบิดต้องห้าม โล่มนุษย์ และยิงปูพรมใส่พลเรือน เป็นอาชญากรสงครามชัดเจน สาม. แพ้แล้วผ่าน สร้างข่าวลวงว่าไทยยิงปราสาท เพื่อกลบเกลื่อนความพ่ายแพ้ของตัวเอง สี่. สดุดีวีรชน เชิดชูเกียรติทหารกล้าทั้งสี่นายที่สละชีพเพื่อรักษาแผ่นดินไทย ไทยชนะอย่างมีเกียรติ ส่วนฮุนเซน แพ้อย่างน่าสมเพชครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Live ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ